สวัสดีครับ เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการเอาไฟล์เสียง preset นะครับที่ตั้งค่าไว้นะครับ เพื่ออัปโหลดเข้าไปในตัว เอฟเฟก นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเสียบสายเข้าไปตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปแล้วฝั่งนี้ก็เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เครื่องก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเปิดโปรแกรมนะครับ ก็คือ Boss Studio เอ่อ Boss Tone Studio for Guitar ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ ก็รอสักครู่หนึ่งนะสักครู่หนึ่งนะครับ ให้โปรแกรมรัน โปรแกรมเปิดเข้ามา ก็ กำลังลิงก์ เพื่อลิงก์ไฟล์ระหว่าง ตัวเอฟเฟกกับคอมพิวเตอร์นะครับ ในขั้นตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งครับ ตัวเอฟเฟกก็จะอยู่หน้านี้นะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้มาแล้วครับ ทีนี้ เราจะเอาไฟล์ preset มาลงยังไงนะครับ โดยที่ เราไปตรงนี้นะครับ คำว่า library นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ อ่าทีนี้ก็มาที่ import ครับ เพื่อ เอาไฟล์ preset เข้ามานะครับ import แล้วก็เลือกเข้าไปในโฟลเดอร์ไฟล์ preset ที่เราเซฟไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยตอนนี้ผมเซฟไว้ตรง นี้นะครับ ดูนะครับ สักครู่นะครับ ไหน ไม่ใช่ ผมหาไฟล์ก่อน
ไอ สระไอ เรียกว่าสระไอไม้มลาย
นี่ครับ
สระไอ
Boss จี ที หนึ่งร้อย preset นี่ครับไฟล์ตัวนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ผมได้ทำการ ปรับค่าเอฟเฟกไว้นะครับ แล้วก็ เซฟเข้าไปเป็นไฟล์ preset นะครับ โดยเราสามารถนำไฟล์ตัวนี้ไปลงที่ เอฟเฟก จี ที หนึ่งร้อย ของของของเราได้นะครับ แล้วก็จะได้ การตั้งค่าปรับค่าเสียงที่ที่ผมตั้งไว้นะครับ ส่วนเสียงจะออกมาคล้ายคล้ายกับเสียงต้นฉบับก็ขึ้นอยู่กับกีตาร์กีตาร์นะครับว่าใช้กีตาร์รุ่นไหนนะครับ โดย กีตาร์แต่ละตัวจะมี character เสียงที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับ ส่วนเนื้อเสียงที่ออกมาก็จะได้คล้ายคลึงกับ preset ที่ตั้งไว้นะครับ อาจจะ อาจจะอาจจะ ไม่เหมือนต้นฉบับมากครับ แต่ว่า โดยเนื้อเสียงจะออกมาในโทนใกล้เคียงกันนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราก็กดปุ๊บแล้วก็ Open นะครับ เพื่อ Import ไฟล์เข้ามานะครับ โอเคครับ Complete นะครับ ทีนี้ไฟล์จะมาแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งแบงค์สี่ Channel นะครับ ผมจะเซตก็คือ Channel หนึ่ง เป็น Clean บวก Chorus แล้วก็บวก Phaser นะครับ Channel ที่ สอง เป็น Clean บวก Boost Clean แล้วก็บวกเสียงแตกอ่อนๆนะครับ ช่องที่ สาม เป็น Rhythm ช่องที่ สี่ เป็น Solo ครับ ก็คือในเอฟเฟกนะครับ จะมี Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม Channel สี่ แล้วก็ปุ่ม Control นะครับสอง สองปุ่มตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น Control Control เพื่อเปิดเสียงเอฟเฟกเพิ่มเติมนะครับ ที่ผมเซฟไว้นะครับ ทีนี้การที่เราจะลงครับ เราก็มาดูเลยครับว่าเราต้องการลงที่แบงค์ไหนนะครับ ตัวนี้ผมขยายหน้าจอใหญ่นะครับ ลงที่แบงค์หนึ่งนะครับ เราก็กดที่แบงค์หนึ่งตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถลากไฟล์มาได้เลยครับ ลากปุ๊บ นี่ครับ เครื่องก็ import ไฟล์เข้ามาครับ ส่วน Channel สอง ลากมาที่ตัวสองนะครับปึ๊บได้แล้วครับ สามก็ Rhythm นะครับ ลากมาที่ Rhythm นะครับ สี่ก็ Solo นะครับ คลิกลากมาที่สี่ Solo ครับ ก็คือแทนปุ่มนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ทีนี้ก็ได้แล้วครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าชื่อตรงไหมครับ ตอนนี้ผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็น clean clean chorus บวก P นะครับ ทีนี้เราก็มาดูครับนี่ครับ ชื่อตรงแล้วครับ ตามที่เราลงไว้ ตัวนี้ B Channel สอง เป็น clean boost ซี อาร์ เอ นะครับ นี่ครับ ตรงเลยครับ เดี๋ยวลองกดดูก็ได้ครับ ถ้าเรากดตัวนี้เลขสามปุ๊บ ฝั่งนี้ก็จะเลือกเป็นเลขสามกันครับ อาร์ ที เอช นะครับ ก็คือ Rhythm นะครับ สี่เราก็กดเลือกตัวนี้นะครับไปดูนะครับ ถ้าผมกดทีนี้ปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันจะมาที่เลขสี่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ คร่าวๆ ถ้าอยากมาดูที่หน้าเราลงไว้ว่าได้หรือเปล่าก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ จะเป็นรายละเอียดการปรับเสียงนะครับ โดยตัวนี้เป็นจะเป็นการปรับในคอมนะครับ ว่าใช้ตัวอะไรบ้างครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็ท่านใดสนใจ preset ที่ผมเซฟไว้ก็สามารถทักแชทเข้ามาสั่งซื้อได้ครับ ผมขายที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็คือได้ สี่ Channel หนึ่งแบงค์นะครับ ได้เสียงครบในการเล่นงานนอกเลยครับ ก็ซื้อครั้งเดียวใช้ได้คุ้มเลยครับ เล่นไปตลอดชีวิตเลยครับ เสียงแตกเสียง clean จะเป็นเสียงคล้ายกับที่ผมลงในคลิปในช่อง YouTube เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ